ตอนนี้ก็แค่แบบการ์ตูนมีคนมาซื้อแหวนให้ใหม่สักที
ไอ้วันนี้ลบยาก
ถึงแล้วเหรอ
มีแฟนสักทีลูก
259คนในไลฟ์ลุมจีบพี่ตูนเริ่ม
เออ เออ โอ้โหถามเน่ดิเวลาจีบพี่ตูนดุ
ไหนทำหน้าเมื่อกี้ดิ
ไม่ได้
ได้
ฮะ
ผ่านผ่าน
ไม่เอาเดี๋ยวโดนแคป
ไหน โดนแน่
อย่า
จริงๆอะหน้าเหมือนกันแต่ว่าเนเน่น่ารักพี่ตูนจะออกแบบเฉียวเฉียวแต่เนเน่จะออกแนวน่ารัก
ไม่
จริงๆเนี่ยจะออกแนวน่ารักแต่พี่ตูนจะออกแนวเฉียวเฉียว
เฉียวเฉียวรถนะ
ส่วนบอกว่าจะออกแนวไม่เหมือนใคร
เอ็งลูกไข่วะ
เออลูกที่ใด
บอกพี่ตูนกับประกวดหน้าใคร
แหม
你好，新年快乐。
แม่บอกว่าพี่ตูนนะให้มีแฟนได้แล้วแต่เนเน่รอหมดสัญญา BNK ก่อน
โอ้ยหนูก็อยากมีแม่มันไม่มีเลย
ตอนนี้มีแฟนคลับไป
แก่แก่จะ
หนูอยาก
ก่อน
30 และให้มีเหอะโอ้ยโทษโทษ
มีไอ้ no หนูก็อยากมีแม่
จะ30อยู่ละให้เขามีเถอะเนาะ ประเภทใด
ทำไมมันหายไป
24 25
แต่พออายุขนาดนี้จะหา
โอ้ปีนี้ 27 แล้ว
มันน่าจะอยู่นี่
คนมาจีบพี่ตูนได้เปล่า
ทางขวา
อ๋อ
อันนี้หรือเปล่า
พี่ตูนดุขนาดนี้
ดุนะกินเยอะนะ
อืม